เมื่อกี้นั่นแหละ
อันนี้ <laughs> เป็นยังไง ครั้งแรกเลยใช่ไหมที่ได้ตังค์คนละครึ่งดีใจใช่ไหมคะอ๋อหนูจะเอาเงินไปทำอะไรคะ
ไว้เป็นทุนการศึกษาซื้ออุปกรณ์การเรียน
<laughs> เออค่ะ
ทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนอาหาร
อุปสรรคปัญหาของหนูมีอะไรไหมคะ หนูมีปัญหาอุปสรรคไหม ไม่มีเนาะ ความคิดเห็นโครงการนี้เป็นไงมั่งลูก มีความคิดเห็นยังไง ว่าดีไหม อยากให้รัฐบาลทำอย่างนี้อีกไหม น้องอะไรคะ น้องอะไรลูก อ๋อน้องมินเนาะโอเคขอบคุณ
เอาไปใช้ชีวิตอย่างเติมน้ำมันรถ
อ๋อเติมน้ำมันรถเนาะหนู
กับใช้ค่าไปโรงเรียนครับ
อ๋อหนูเรียนอยู่ที่ไหนลูก
เรียนกบครับ
อันนี้ป้าตั้งให้นะ1
ค่ะ
2 3 4 5 6นะ
อ๋อ หนูอยู่ชั้นไหนลูก
อยู่ม.5 ครับ
อ๋อค่ะมันสิทธิ์ครั้งแรกเลยเนาะลูกเนาะหนูอายุเท่าไหร่นะคะ
ครับ อายุ17ครับ
17เนาะค่ะ
เอาตัดตั้ง
มีปัญหาและอุปสรรคอะไรไหมลูก
ปัญหาเหรอครับ
อ่า
ก็ไม่ค่อยมีครับ
อืมค่ะ
ไม่ได้
หนูมาจากที่ไหนนะคะหนูมาจากที่ไหน
มาจากปราจีนครับสามทหาร
ตามทหารอยู่กบินเลยเนาะแล้วหนูทำไมไม่ทำที่นู่นล่ะ
ใช่ครับ อืมแม่พาขี่ไม่นี่เลย
อ๋อเพราะที่นี่มันเปิดถึงเย็นใช่ไหม
ครับ
เพราะหนูเพิ่งเลิกเรียนเพราะที่นู่นไม่มีใช่ไหม
ผมหยุดนานครับหยุดยาวแล้วก็เพิ่งกลับมาจากเที่ยวแล้วแม่ก็พามาทำครับ
อ๋อมาทำที่นี่เลยเนาะ
ใช่ครับ
น้องอะไรนะคะ
เอาชื่อเลยครับ
เออแล้วแต่หนูอะไร
นโมครับ
นโมมากับคุณแม่เนาะ
ครับ
ครั้งแรกหนูจะเอาเงินไปทำอะไรคะขออนุญาตฮะ
เออ ยังไม่รู้ครับ
เอา
ครั้งแรกครับ
ได้ครั้งแรกเลยเหรอ
96
9 6
35 35
3 5 3 5
092
0 9 2
ถ้าได้สิทธิ์
แต่หนูโหลดแอปเป่าตังมาแล้วใช่ไหม
เป๋าตังค์เหรอ
อ่า
อืม
ไม่รู้
นี่
อืม
โอ้ยนอ เอาเงยหน้าตรงๆ ทำตามที่มันบอก หน้าหยิบออก ค่อย
โอ้ดีครับผมดีครับ
อืมอยากให้มีโครงการนี้อีกไหม
อยากให้มีครับผม
อืม
ดีกว่าเงินหมื่นอีก เงินหมื่นเราตั้งนานไม่ได้เลย
<laughs> อันนี้ปัญหาอุปสรรคมียังไงบ้างคะ
แต่หลายอย่างครับผมหลายอย่างครับ
ปัญหายังไง
หลายอย่างดีแล้วล่ะที่ว่าไอ้เปลี่ยนรัฐบาลใหม่ดีแล้วล่ะครับ
นะ
ครับ
อืม อันนี้มาจากไหนนะคะ
โอ้จากไอ้ปฏิทินครับผมไปไอ้ทางคมประกอบครับ
อืมถ้าได้แล้วเราจะเงินไปทำอะไรคะ
โอ้ค่าใช้จ่ายครอบครัวครับผม
อืมอันนี้เราทำเสร็จแล้วยังคะ
อันนี้คือว่าจะมาถ่ายถือว่ามาเปลี่ยนมือถือกับไอ้เบอร์ครับ
อืม อ๋อยังไม่ได้ทำ
เป็นเครื่อง ถือว่าของเก่ามีแล้ว
อืม แต่เราเปลี่ยนเบอร์มือถือก็จะมาทำที่ธนาคาร
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เนี่ยตัวตนครับผม
อืม ค่ะมารอนานหรือยังเนี่ย
เพิ่งมาเลิกงานมา
อืมเรื่องงาน
ครับ
ค่ะโอเคคุณอะไรนะคะ
คุณณรงค์ครับผม
ค่ะโอเค
คุณณรงค์ครับ
ปัญหาของเรามีอะไรนะได้
มีพอดีก็ไอ เครื่องกับไอเบอร์มือถือครับผม
อืมโอเคขอบคุณค่ะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโครงการเนี้ยคนละครึ่งอ่ะ
ครับครับ
คิดเห็นว่าเป็นยังไงมั่ง
คิดความคิดเห็นก็ดีนะคะแต่ลงทะเบียนไม่ทัน
เหรอทำไมอะคะ
ไม่ทันเพราะว่ามีปัญหาเรื่องโทรศัพท์นิดหน่อยแล้วเพิ่งจะมา
อืมแล้ววันนี้มาทำยังไงคะเนี่ย
อ๋อมาพอดีเราเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์
เป็นบริษัทก็มาทำที่ธนาคาร
ใช่
แล้วพบปัญหายังไงมั่ง
ก็ไม่นะเจ้าที่เขาก็โอเคอยู่นะ
อ๋อ
แต่เพียงแต่ว่าเราอะลงทะเบียนไม่ทันก็เสียดายไง
อ๋อค่ะ
ก็ยังอยากได้สิทธิ์อยู่แต่มันไม่ได้
ยังได้สิทธิ์เนาะก็อยากให้รัฐบาลขยายไหมหรือว่ายังไงอยากให้เขาทำแบบนี้อีกไหม
อยากให้ขยายมากๆเลย
นะ ค่ะ ถ้าเราได้เงินเนี่ยเราจะเอาเงินไปทำอะไรคะ
ซื้อของใช้เข้าบ้าน
ค่ะ อืม
ของใช้ข้าวสารน้ำปูน้ำปลาของใช้อย่างเดียว
ค่ะอ๋อซื้อของที่จำเป็นน่ะนะคะ
ใช่เน้นของใช้เข้าบ้านอย่างเดียวไม่เน้นอย่างอื่นเลย
ก็ดีใจไหมคะที่มีโครงการนี้นะ
ดีใจแต่เสียใจที่ตัวเองไม่ได้
<laughs> อ๋อไม่ได้อ่ะแล้วไม่ได้แล้วนี่มาทำยังไงต่อล่ะ
ก็พอดีทำไว้เฉย
ทำไมเฉยๆมาทำเผื่อไว้ก่อน
ใช่เผื่อเขาจะมีโครงการหน้า
อ๋อค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วเสียเวลาแล้วไง
ไหนเสียเวลามาแล้วก็ทำให้เลยเนาะคุณอะไรนะคะ
ชื่อเจี๊ยบค่ะ
นะโอเคมาจากไหนคะ
บ้านดง
บ้านดงเนาะ ปักเฉยๆแล้วทำไว้แล้วแต่มาแค่ลงบัตรเฉยๆนะคะ อันนี้ในกรณีที่เรามียังไงอะถึงได้มาทำคือว่ามันไม่ได้เลยเหรอหรือว่าเราเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือยังไงคะถึง
ไม่คือแบบที่ว่าผม มัน ชุดที่แล้วเมื่อที่แล้วผมไม่ได้
อ๋อคราวที่แล้วไม่ได้คราวนี้ก็เลยมาทำ
ก็
ก็เลยอ๋อแล้วอย่างคนที่ได้แล้วก็ไม่ต้องมาอย่างนี้ใช่ไหมคือมันขึ้นเลยใช่ไหม
ลอง อย่างหลานนี่ก็แบบเรียนอยู่ก็อายุเขาถึงก็เลยพาเข้ามา
อ๋ออ๋อเพิ่งถึงครั้งแรก โอเคค่ะ ค่ะไหน อันนี้ได้มาทำคนละครึ่งพลัสกันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะรู้เสร็จแล้ว
ได้พบปัญหาอุปสรรคอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทำมาจากบ้านเพียงแต่ว่าเอา
มายืนยันที่
บัตรประชาชนมายืนยันเฉยๆอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงคะความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้
แต่ว่าสงสารคนยากจนมากกว่าที่ว่าเขาไม่ทันหนึ่งเรื่องไอที
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยแล้วเขาต้องมาต่อแถวรอที่ธนาคารเนี่ย
ค่ะ
มันขาดโอกาสขาดสิทธิ์ของเขาบางที
อืม
คือไม่ได้ไงบางคนน่ะ
อืมค่ะ
พูดถึงความเสียดายของเขาอะเนาะเราก็
อืม
เห็นใจเขาอยู่อะ
ค่ะค่ะ
แต่พูดถึงรัฐบาลน่าจะมีนโยบายที่ แบบว่าให้ประชาชนที่เขาทำไม่ได้อะน่าจะมีโอกาสให้เขาได้ อะไรอะเขาเรียกว่าดีกว่านี้อะ
อืม
นะ เพราะว่าการที่เข้ามาธนาคารคนเยอะๆ ต้องมานั่งรอกันเป็นวันๆเลยกว่าจะได้กัน บางคนก็ไม่ได้เขาก็หน้า
ค่ะ
ห้อยไปเลยน่าสงสารมากเลยในส่วนตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากถึงรัฐบาลสักนิดนึง
ค่ะ
ว่าให้ลงมา
อืม
ดูคนรากหญ้าคนยากจนอ่ะที่เขาขาดโอกาสอ่ะ เรื่องโทรศัพท์เรื่องอะไรเขาไม่มีอ่ะ
อืม
แล้วเขาคือคนเขาอยากได้อ่ะ
อืม
แต่ทีนี้มันไม่ได้อ่ะก็คือฝากรัฐบาลอ่ะช่วยมองแล้วก็เล็งในส่วนตรงนี้หน่อย
ค่ะ
อย่างคนปานกลางเขามีโอกาสเขาทำได้
อืม
อย่างคนที่ ขั้นที่ยากจนกว่านี้บางทีโอกาส ลูกหลานไม่ทันอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ลูกหลานไปแยกทางกันอยู่คนละที่คนละทางไม่มีโอกาสที่จะทำมาธนาคารไม่ทันบ้างอะไรเนาะ
อืม
ก็คือนั้นแหละค่ะ
จะนำเงินนี้ไปใช้อะไรคะยังไงคะ
อ๋อก็อาจจะเป็นพวกซื้ออยู่ซื้อกินนะฮะ ของในชีวิตประจำวันนะคะ
อืม
เพราะว่า ทุกวันนี้เนาะกว่าจะได้มาข้าวของมันแพงมากเลยได้นิดหน่อยนี่ก็โอเคขอบคุณรัฐบาลจริงๆ
ค่ะอยากให้มีโครงการนี้อีกไหมคะ
ก็อยากให้มีอะค่ะ
ค่ะ
อยากให้มีแล้วก็ให้อยากให้แจกทั่วถึงทุกคนด้วยคนที่จนๆเลยแหละ นะคะ
อันนี้มาจากไหนนะคะ
อ๋อปาจีนเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ลงขี้เหล็ก
ค่ะอ๋อ
พอดีว่าทำล่วงหน้าไว้แล้วแล้วก็เลยมา
อ๋อค่ะค่ะ
แค่สแกนบัตรเฉย
อืมปัญหาและอุปสรรค ก็อย่างที่พูดไปใช่ไหม
ๆใช่ใช่ปัญห
โอเค
ก็นี่ครับอย่างที่เห็นน่ะ
าก็คือเนี่ยแหละ ที่เห็นนี่แหละ
อืม
มาออยู่อย่างเงี้ยถ้าพูดถึงว่า
เยอะเลยนะคนเยอะเลย
ถ้ามัน
ค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทั่วถึง
นอกห้างอะไรเขาก็ปิดแล้วมันก็ต้องมาที่นี่
ใช่
บางที
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ทั่ว
คนเลิกงานอ่ะทำงานก็ต้องรีบมานะ
อืม ค่ะ
เนี่ย
อืมอันนี้มากันกี่คนคะ
ก็บอกว่า
สามคน
<laughs> มาสามคนเลยอันนี้เป็นไงความคิดเห็นเล่าหน่อยดิ
คนปู่ย่า ครับผม
มีปัญหาอุปสรรคยังไง
ก็แบบที่ว่าคนมันเยอะแล้วครับไปคุณเข้าไม่ถึงบางทีคนแก่ก็ทำไม่เป็นทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องมารอเจ้าหน้าที่
อืม
ก็แบบ มัน แบบที่ว่ามันไม่เพียงพอสำหรับคนที่แบบที่ว่าเขาต้องการให้ช่วยอะนะ
อืม ค่ะ
สงสารคนแก่คนนี้เขามานั่งรออะไรอย่างเงี้ยลูกหลานเขาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องไปจับบัตรคิวบัตรอะไรต้องรอ
อืม
อันนี้เราเข้าใจนะฮะอยากได้อยากให้ได้ทุกคนแหละ
ค่ะ อยากให้ดูทุกคนเนาะ
ความภาคภูมิใจของทุกคน
ค่ะ
ที่ อะไรล่ะเขาเรียกเงินน้อย
อ่าจ้ะโอเค
สำหรับคนน้อย
อันที่จริงอ่ะมันอย่างธนาคารเนี่ยมันน่าจะแบบที่ว่ามีพวก
โอเค
นักศึกษาหรือว่าพวกน้องน้องเขาเรียนจบเขารู้จักทางนี้เลยให้มันเป็นจิตอาสาช่วยทำช่วยอะไรก็จะดี
อืม
สำหรับคนที่ไม่มีลูกมีหลานครับ
ค่ะ อันนี้ครอบครัวคุณอะไรนะคะ
สมบูรณ์ครับ
ค่ะ ขอบคุณ ไหมคะทำได้ไหม อ๋อหนูมากดตังค์ <laughs> อันนี้ไหมไม่ได้ทำใช่ไหมลูกค่ะ ทำไม่ได้เพราะอะไรคะ
บัตรชำรุดครับ
บัตรชำรุดอ๋อแล้วก็เราก็ต้องมาทำบัตรใหม่
ใช่
ชอบไหมโครงการเนี้ย
อ่า
อยาก
ก็
ว่าดีไหมคิดว่าดีไหม
ดีครับ
อยากให้มีแบบนี้อีกไหมคะ
แล้วแต่ตามโครงการเลยครับ
อยาก อยากให้รัฐบาลจัดแบบนี้อีกไหม คนละครึ่งเนี่ย
อ่าอ่า
แล้วเราจะเอาเงินไปทำอะไรคะ
ก็ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะแต่ปัญหาอุปสรรคของเราคืออะไร
คือมันสแกนยาก
สแกนยากเลยเหรอ
สแกนหน้ายากแล้วก็ชิปบัตรครับ
แล้วอะไรนะ
ชิปบัตรประชาชน
ชิป บัตรประชาชนมันไม่ค่อยอ่านเลยไง
ใช่ครับใช่
อ่าอันนี้หนูมาจากไหนลูก
มาจากตรงบ้านพระครับ
บ้านพระเนาะน้องอะไรคะ
ไม้ครับ
น้องปายโอเคมากันสองคนเลย ไหมคะวันเนี้ยขายดีไหม
เยอะค่ะ
ขายดีไหมหวย
ไม่ดีค่ะมาสแกนกันอย่างเดียว
สแกนอย่างเดียวคนเยอะเลยค่ะ
547มีไหมคะ
ค่ะ มีความคิดเห็นยังไงมั่งคะ
คิดเห็นว่าทำยากอะเหรอทำยาก
ไม่ใช่ความคิดเห็นเราน่ะเรามีความคิดเห็นยังไงว่าดีไหมโครงการเนี้ย
ดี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 
อยากให้มีตลอดไหมคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้มายืนยันตัวตนนะคะอันนี้หนูมาจากไหนลูก
ใช่ วัดกระแจะท่างาม
อืมค่ะค่ะ เรามีการพบปัญหาอะไรไหม
พบปัญหาสแกนหน้าไม่ได้
สแกนหน้าไม่ได้อ๋ออุปสรรคคือสแกนหน้าไม่ได้ใช่ไหมคะ
กรุณาดึงบัตรประชาชนของท่านออก
ค่ะโอเค
แล้วก็อ่านชิปไม่ได้ตอนเนี้ย
อะไรนะ
อ่านอันนี้ไม่ได้
อ่านอะไรนะคะไม่ได้
เขาอ่านข้อมูลในบัตรเราไม่ได้
เหรออ๋อค่ะอันนี้เพิ่งมาทำไหมแต่มาตั้งแต่ เพิ่งมาใช่ไหม
มาเมื่อเช้านี้รอบหนึ่งแล้วแล้วมาใหม่อีก
มันทำไม่ได้ใช่ไหมปัญหาใช่ไหมคือว่าเราอ่านมันอ่านตัวเลขไม่มันอ่านอะไรไม่ได้นะ มันเขาเรียกอ่านอะไร
ข้อมูลในบัตร
อ่านข้อมูลในบัตรเราไม่ได้
อ๋ออ่านข้อมูลในบัตรไม่ได้อ๋อนี่มาด้วยกันใช่ไหมคะ อันนี้น้องอะไรคะ น้องนิดเนาะค่ะโอเค แล้วจะเอาเงินนี้ถ้าได้เราจะเอาเงินไปทำอะไรคะ
ซื้อของในครัวเรือน
ไหนเป็นแบบไหนคะอ๋อมันจะขึ้นแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยมันอ่านไม่ออก เดี๋ยวนะค่ะ
อะไรคะ
ค่ะจะถามว่า ความคิดเห็น จะนำไปใช้อะไรคะ
ซื้อของใช้ส่วนตัวแล้วก็ของใช้ในบ้านค่ะพวกไข่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อตอนนี้ได้สิทธิ์แล้วใช่ไหมคะได้ยัง
ยังค่ะ
อ๋อค่ะ แต่ตอนแล้ววันนี้ตอนนี้มาทำอะไรอยู่หนูมาทำอะไร
ยืนยันตัวตนค่ะ
ยืนยันได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
โอเค รอสิทธิ์เนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วมีความคิดเห็นยังไงกับโครงการนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่า มัน
ดีไหม
ดีค่ะ
อยากให้มีอย่างนี้ตลอดไปไหมคะ
อยากค่ะ
อันนี้หนูมาจากไหนลูก
มาจาก วัดท่าเรือปราจีนค่ะ
บ้านหนูอยู่แถวไหนคะ
วัดท่าเรือค่ะ
อ๋ออยู่วัดท่าเรือเนาะท่าเรือตรงลงที่เด็กกันเหรอคะ
ท่าเรือจิกสูงค่ะ
อะอยู่ที่ไหนลูกท่าเรืออยู่ไหน
ท่าเรือจิกสูงค่ะ
จิกสูงอ๋อตรงนู้นนะอ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูพบปัญหาอะไรไหมคะ
ไม่พบค่ะ
อ๋อ โอเคน้องอะไรคะเนี่ย
น้องมดค่ะ
น้องอะไรน้องจิก
มดค่ะ
น้องมุดเหรอคะ
มดค่ะ
น้องมดนะอยู่โรงเรียนอะไรลูก
วิทยาลัยการอาชีพปราจีนค่ะ
อ๋อค่ะอายุเท่าไหร่แล้วลูก
18ค่ะ
อันนี้อยู่ปีไหนคะ
อยู่ปี 3ค่ะ
ค่ะ